ดีค่ะ ขอแนะนำบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ แปลงนี้สะดวกมากค่ะ อยู่ใกล้ห้างมากๆเลยนะคะ เนื้อที่ขนาด 360 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง นส.4จ ติดทางสาธารณะนะคะ มีน้ำมีไฟครบเลยค่ะ ขุดสระแล้วด้วยนะคะ มีน้ำใช้ เป็นระบบโซลาร์เซลล์ค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะสำหรับทำบ้านสวนนะคะ แปลงนี้บ้านพักหลังที่2ใกล้กรุงเทพ เป็นบ้านพักวัยเกษียณก็ได้นะคะ บ้านใหม่ค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย 56 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องน้ำ 1 ระเบียง มีพื้นที่ต่อเติมหลังบ้านอีก 45 ตารางเมตรนะคะ แถมแอร์อินเวอร์เตอร์ห้องนอน 2 ห้อง มีมอเตอร์ปิดเปิดประตูหน้าบ้านเป็นระบบไฟฟ้านะคะ อยู่ห่างจากถนนพหลโยธิน 1 ขับรถประมาณ 2 นาทีค่ะ อยู่ใกล้โกลบอลเฮาส์ 2 กิโลเมตร ใกล้โรบินสัน ไทยวัสดุ 4.5 กิโลเมตรนะคะ ใกล้แมคโคร 1 8 กิโลเมตร อยู่ใกล้ห้างแมคโครนะคะ 5 กิโลเมตรค่ะ บิ๊กซี 1 นะคะ 8 กิโลเมตร ห่างจากวงเวียนพระนารายณ์ศูนย์ราชการ 10 กิโลเมตร ห่างจากสวนสัตว์ลพบุรี 12 กิโลเมตร ห่างจากวิทยาลัยครูวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี 14 กิโลเมตรค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะ 2,190,000 บาท พร้อมฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนให้ด้วย สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดเข้าชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อโทรคุยโทรนัดล่วงหน้าได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ในวันนี้ JK โนแนะนำเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ